ชะตากรรมอุยกูร์ในไทยจากซินเจียงสู่ความไม่แน่นอน คุณเคยคิดไหมว่าถ้าคุณต้องวิ่งหนีจากบ้านเกิด โดยไม่รู้ว่าชีวิตจะไปสิ้นสุดที่ไหน ถ้าความเชื่อของคุณคืออาชญากรรม และวัฒนธรรมของคุณคือสิ่งต้องห้าม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวในหนัง แต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับชาวอุยกูร์กว่าล้านคน คนที่ต้องวิ่งหนีจากซินเจียงเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ปลายทางพวกเขาต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนในไทย ดินแดนที่พวกเขาคิดว่าจะปลอดภัย เพราะทุกคนในดินแดนนี้ไม่ว่าจะเป็นชนชาติอะไรก็แล้วแต่ต่างหนีร้อนมาพึ่งเย็น อันนี้คือความคิดในอุดมคติที่พวกเขาได้รับถ่ายทอดมา ชาวอุยกูร์เป็นชนกลุ่มน้อยมุสลิม ที่อาศัยอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียง ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ที่นั่นวัฒนธรรม ภาษา และศาสนาของพวกเขาถูกควบคุมอย่างเข้มงวด พวกเขาถูกห้ามถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ถูกบังคับให้ละทิ้งภาษาวัฒนธรรมอย่างดั้งเดิม กว่า1 ล้านคนถูกกักขังในค่ายเพื่อปรับทัศนคติ คุ้นๆไหมครับ ปรับทัศนคติที่รัฐบาลจีนอ้างว่าเป็นการฝึกอาชีพ แต่หลักฐานจาก Human Rights Watch และ Amnesty International ยืนยันว่ามันคือค่ายทรมานที่พวกเขาต้องละทิ้งศาสนาและถูกบังคับใช้แรงงาน เหตุผลที่จีนควบคุมซินเจียงอย่างเข้มงวด เพราะซินเจียงคือศูนย์กลางของโครงการ1แถบ1เส้นทาง Belt and Road Initiative ซึ่งเป็นโครงการเชื่อมโยงการค้าและเศรษฐกิจทั่วโลกของจีน เส้นทางหลบหนีและการกดดันจากจีน เมื่อพวกเขาไม่สามารถเป็นตัวเอง ถ้าเราเป็นตัวเองไม่ได้ในบ้านเกิดของตัวเอง ทางเลือกสุดท้ายก็คือหลบหนี ใช่ครับ หลบหนีจากซินเจียง พวกเขาข้ามพรมแดนมายังเวียดนาม ผ่านมาทางลาว และเข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญไปยังมาเลเซียและตุรกี ตุรกีเป็นจุดหมายปลายทางที่พวกเขาปรารถนา เพราะมีความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและศาสนาที่ใกล้ชิด ความหมายก็คือชาวอุยกูร์ก็คือชาวตุรกีดั้งเดิมในอดีตนั่นเอง ซึ่งต้องถูกอังกฤษ กวาดต้อนมาเป็นทาสอยู่ในซินเจียงเมื่อในอดีตตอนที่อังกฤษเรืองอำนาจ ซึ่งการเดินทางของชาวอุยกูร์ที่ผ่านเวียดนามผ่านลาวมานั้นเต็มไปด้วยเส้นทางแสนอันตราย พวกเขาต้องขายบ้านขายทรัพย์สิน และต้องจ่ายเงินให้กับพวกเครือข่ายลักลอบพาคนข้ามพรมแดนตั้งแต่เวียดนาม เครือข่ายในลาว และรวมถึงกระทั่งเครือข่ายในประเทศไทย พวกนี้แสวงหาผลประโยชน์จากความทุกข์ของพวกเขา แต่เมื่อมาถึงไทยความหวังกลับกลายเป็นฝันร้าย เพราะหลายคนถูกกักขังนานนับ10 ปี โดยไม่มีอนาคต ไม่มีอิสระ และไม่มีแม้แต่ความหวัง ใครยังพอจำได้บ้างว่าในปี 2558 ไทยเคยส่งตัวอุยกูร์กว่า100 คนกลับประเทศจีน ภาพที่ปรากฏในสื่อต่างประเทศ คือพวกเขาถูกใส่กุญแจมือ คลุมด้วยผ้าดำหรือถุงดำ และถูกนำตัวขึ้นเครื่องบินทหารของจีน หลังจากนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ เกิดการประณามจากนานาชาติ องค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลก ประณามไทยว่าละเมิดหลักการ non-refoulement ซึ่งห้ามส่งตัวบุคคลไปยังประเทศที่อาจจะถูกทรมาน เกิดการตอบโต้ทางการทูตจากตุรกี และในประเทศตุรกีเกิดการประท้วงอย่างรุนแรงทำให้คนไทยที่อยู่ในตุรกีประมาณ 1,300 คนอยู่ในอันตราย และกลุ่มประชาชนตุรกีบุกทำลายสถานทูตไทยในอิสตันบูล ชะตากรรมที่ไม่อาจทราบได้ ชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งตัวกลับไปหายสาบสูญ และไม่มีใครทราบชะตากรรมของพวกเขาจนถึงวันนี้ ความขัดแย้งทางการเมืองและการตัดสินใจที่ยากลำบาก ทำไมรัฐบาลไทยถึงตัดสินใจส่งตัวพวกเขากลับจีน เหตุผลไม่ได้ซับซ้อน เพราะมันคือการเมืองระหว่างประเทศที่ไทยสยบสมยอมกลับประเทศจีน เรื่องสำคัญก็คือไทยต้องการรักษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับประเทศจีน เพราะมีเจ้าสัวใหญ่ที่เป็นคนไทยไปตั้งโรงงานแล้วก็ตั้งกิจการหลายอย่างอยู่ในประเทศจีนอย่างมหาศาล ดังนั้นจีนถือเป็นคู่ค้าที่สำคัญที่สุดของเจ้าสัวหลายหลายคนในประเทศไทย ในขณะเดียวกันไทยต้องรักษาความสัมพันธ์กับตุรกีที่มีบทบาทสำคัญในโลกมุสลิม เป็นรองก็แต่ซาอุดิอาระเบียและอิหร่านเท่านั้น การตัดสินใจครั้งนี้คือการเลือกยืนอยู่ข้างจีน และเป็นการปฏิเสธสิทธิมนุษยชนของชาวอุยกูร์ บทสรุปและการเรียกร้องความยุติธรรม เรื่องราวของชาวอุยกูร์ไม่ได้จบลงแค่ถูกส่งตัวกลับจีน แต่พวกเขาอาจหายไปจากโลกนี้ โดยไม่มีใครรู้ว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เราจะยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกหรือ หลังจากที่พวกเขาถูกกักขังมาในไทยนานถึง 11 ปี โดยไม่มีอนาคต ไม่มีแม้กระทั่งสิทธิที่จะฝัน ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องลุกขึ้นมาตั้งคำถาม ไทยจะเลือกยืนข้างผลประโยชน์เศรษฐกิจ หรือหลักการสิทธิมนุษยชนสากล ซึ่งมันมีผลต่อการคว่ำบาตรหรือส่งเสริมการค้าระหว่างไทยกับตุรกีและชาวโลก เราจะยอมให้ชีวิตของพวกเขาถูกลบหาย เพียงเพราะพวกเขาเกิดมาในที่ที่ไม่สมควรเกิดใช่หรือไม่ ถ้าคุณเชื่อในความยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ช่วยกันแชร์เรื่องนี้ออกไป เพื่อให้เสียงของพวกเขาไม่ถูกลบเลือนจากประวัติศาสตร์ และให้พวกเขาได้สิทธิ์ที่จะฝันอีกครั้ง ซึ่งเรื่องราวนี้ตั้งแต่ตอนเช้าที่ว่าชาวอุยกูร์ถูกส่งกลับประเทศจีนเนี่ยเขาปิดเงียบผ่านรถที่ขนชาวอุยกูร์ไปโดยมีเทปดำอะไรฟิล์มมิดชิดปิดหมดเลยประชาชนที่คอยเฝ้าจับตาดูตรงนั้นน่ะนักข่าวด้วย คุณถาปณีเอียดศรีชัยแห่งเพจรีพอร์เตอร์เขาก็คอยถ่ายแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับคุณกันนวี แล้วก็เกิดการสอบถามกันตั้งแต่เช้า ทางนายกก็บอกว่ายังไม่ทราบยังไม่ได้รับรายงานทางผู้บัญชาการตำรวจคุณกิติรัตน์พันเพชรก็บอกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องความมั่นคง ก็คือยังไม่บอกอะไรทั้งนั้น จนสุดท้ายแล้วเนี่ยสื่อทางการของประเทศจีนเขาออกมาประกาศว่ามีการส่งชาวอุยกูร์กลับไปประเทศจีนแล้ว 40 คนใช่ไหมเกิดการสอบถามพอประเทศจีนออกแถลงการออกมานักข่าวก็ไปสอบถามตอนนี้แหละทางคุณภูมิธรรมแล้วก็คุณกิติรัตน์เพิ่งจะมาบอกว่าทุกอย่างทำตามกฎหมายเอ้าทำตามกฎหมายโปร่งใสแล้วสอบถามแล้วชาวอุยกูร์เขาต้องการกลับประเทศจีนจริงๆเดี๋ยวเขาหนีมาจากจีนยอมถูกกักขังในประเทศไทยมานานถึง 11 ปี แล้วเขาอยากกลับประเทศจีนจริงหรือไม่ถ้าเกิดเขาอยากกลับประเทศจีนจริงทำไมไม่เกิดแถลงการก่อนทำไมต้องทำลับๆล่อๆแบบนี้แสดงว่าการที่ทำอะไรลับๆล่อๆเนี่ยมันจะต้องมีการปกปิดความจริงใช่หรือไม่เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นดราม่าหรือความ ลึกลับของเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยจะได้รับฟังและก็ดูได้รู้ก่อนใครนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมเข้ามาชมไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 เป็นต้นไปคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า